เอ้ย กระท่อมโลหิต
บ้านเล็ก
อุ้ยเฮ้ยแต่เดอะเดอะอัศวิน กูเห็นออร่ากูเห็นบาเรียแอเรีย
อยู่บ้านใหญ่
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
วิญญาณไอสัตว์ กูเห็นอาณาเขตมันไอ้เหี้ย กลางอาณาเขตไอสัตว์
ว่าปั่นรถเหลือง
กลางอาณาเขตบ้านเล็ก ไปบ้านเล็ก
ปั่นอยู่รถเหลือง รถแมคโคร
มันอยู่ตรงเนินบ้านใหญ่ วิลูน
โอ้ย
โอ้นึกแล้ว
ต้องมีอยู่แล้ว
วนอยู่บ้านใหญ่
มันคือ perk สามัญประจำ killer
โอ้อยู่บ้านใหญ่
ใช่วนอยู่บ้านใหญ่
วนหรือว่าลูน
วน
โอเค ปั่นสองอยู่
วนอยู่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  วนอยู่จ้า
ปล่อยลูกน้องปล่อยลูกน้องหรือเปล่า
มี
ไม่ใช่
วนอยู่จ้า
รูในเวน
วนอยู่จ้า
เจอปะ
โอ้โห
ยัง
เอ้ย
ทันอยู่
กูว่าอยู่บ้านใหญ่แน่เลย
เป็นไม่เลย
โหแล้วเป็นเป็นอยู่บ้านใหญ่
โทเทมขาวเช็คอะ
ลองเช็คขอบๆไปก่อนแล้วกัน
โอเค ไม่ใช่สายโทเทม แต่เป็นแค่รูน ว่าเรามาเช็คบ้านเล็ก
ว่าทำไมต้องการตรงนี้ โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว แต่ว่ามันกลางอาณาเขตเออโอเคมันกลางอาณาเขตทำไปแล้วโอเค เจอแล้ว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 
เดี๋ยวกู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 
ต้องให้ไอออส
อะไร
ออร์ออร์ออนออสลาออนอะมาช่วยอะ
ห่วย
เออกูเล่าออก
ออสลาออนอะ มาช่วยไหมนะ ไม่มาว่ะ
เจอกู
เออ มันน่าจะเสกกูกองมาอาณาเขตแถวนี้มั้ยเนี่ย
ที่ออกอยู่รถเหลือง
แล้วโอซาออนนี่คือไม่ทำเฮี้ยเลยแล้วเนี่ย
เฮ้ยรถติด
เฮ้ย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 
เหี้ยดีนะมันยึกยักไอ้สัส
เฮ้ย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  อย่าทำอย่างนั้นสิ
เท่าไหร่ เล่นอยู่บน
อุ้ย
โอ้ฮิวแตก
มา มันเด็ดเดี่ยววะมันแน่วแน่วะ มันเด็ดเดี่ยวแน่วแน่แข็งขันขันแข็ง
อะไรขึ้นละ พับละ
มึงปั่นตรงไหนนะบ้านฟ้าปะ
นี่ไงไม่พับเนี่ย เอ๊ะ
ปั่นตรงบ้านฟ้าใช่ไหม
ใคร
ไอ้เครื่องเครื่องแรกอะ
รถเหลือง
รถเหลืองอ๋อโอเค
แมคโครเหลืองที่กูโดนแขวนไปสองคน
ไปละ ยังยังไม่กลางอาณาเขตเอ้ยมันกลางอาณาเขตแล้ว
กูเลยมาเล่น กูเลยมาเล่นตรงรถเหลืองไงเพราะว่า
โอ้โดนเฉย
เครื่องไม่เสร็จ
โดนเฉย
ทืบเครื่อง กลับมาเสากูดูทรงละ
วิญญาณกูไม่พักเลยสัตว์
เพื่อนกำลังวิ่งมา
โดน โอ้ยโดน
เพื่อนวิ่งมาช่วยอยู่ ปล่อยลง
น่าหี่จริง
เมามึงเมาอยู่ในสโมกไอ้เหี้ย
ได้ไหมนะถือว่าได้ไหมนะ
โอ้โห
เฮ้ยไม่ต้องเป็นคนปาใช่ป่าวะ
เดี๋ยวกู
แล้วโอซาออนนี่คือแบบว่าไม่ทำเฮียอะไรแล้วนะฮะ มาปั่นแล้วโอเค
โอ้ เก็บแทงหลังไว้ รอบสองดีกว่าไหม
โอ้ยกูติดดืด
ถามตัวเอง
ไอ้สัตว์
ครับเลย ตัวจริง ดูทรงละแทงหลังได้ใช้ตอนนี้แหละ เอ้ยไม่ว่ะต้องเอามาบัตเลย ต้องรีบปั่นต้องรีบปั่น แต่อันนี้จะกูจะลากลงไปเล่นบอลเล็กอ่ะ
มาปั่นครัว
เอาเลย
มันไปทางไหนวะเนี่ย
ยังอยู่ตรงเสา กำลังไปตรงเครื่องเสร็จ
อ๋อมันการอาเขตเครื่องออโต้มันไปกระทืบเครื่องออโต้
กลับมาหรือเปล่ายังมีลูกน้องก็กลับมา
ยังยังมาทุบเครื่อง
ไม่ลูกน้องน่าจะมาไม่ถึง
น้องก็กลับมา
อ่ะ
กับเสากับเสากับเสา
ฮะ เฮ้ยเห็นละ
เพื่อนปั่นบ้านใหญ่ ดาวปั่นเลย
กูมีแลกเลือดอยู่
อ่า เอาเครื่องไปไล่เอ้ยเอาเอาลูกน้องไปไล่เครื่องดาวแล้ว
วิญญาณเขตไปไหน
โดนโดนโดน
เฮ้ย
อุ้ยถ้าเครื่องนี้เสร็จอะเครื่องมันละนาดหมด
เฮ้ยเห็นปะวะ ไม่เห็นไม่เห็น โอ้มันกลางแล้วเขตรัวๆเลย
ก็แบบ
ต้องเอามาละต้องเอาละ
หาจังหวะเอาเอง กูจะแลกเลือดใช่ไหมกูได้ยืนนิ่ง
ได้ มา ยืนนี่ เฮ้ย ไร มันเอามึงจริง มาระเบิดควันแล้วไป
ต้องลากลงบ้านเล็ก
มันไม่เอากูมันไม่เอากูเลยมันผ่านกูไปเลย มันเอามึงสุดเลย
ไม่
โอ้ไม่ทัน อยู่ จะเอาใคร เอากูไหมเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวเจอเหรอ
เอามันเอากูมันเอากูแล้ว <coughs> โอ้แต่มันใต้ดินนะดิ โอ้ยไม่ใต้ดินว่ะไม่ใต้ดินไม่ใต้ดิน
เสาขาวด้วย
ไอ้เหี้ยแล้ว โอ้จังหวะ
เสาขาวเสาขาวเสาขาวสวิตช์ใช่ไหมดาว
สวิตสวิตสวิต
สวิตช์ไปแล้ว
ผ่านบ้านเล็กอยู่
คือจังหวะคือจังหวะเมื่อกี้อีกนิดเดียวอ่ะ คือเวลาช่วยมันต้องมีมันมีระยะแกปเนี่ย
ไปพี่ เอพี่
เกือบแล้วไอ้เหี้ยถ้าจังหวะนั้นกูแลกเลือดไม่ทันนั่นน่ะ ถ้ากูมาช้าจังหวะหนึ่ง
ไม่รู้
พี่ดูตัดพอจัง
เจอเพื่อนแล้วปะ
มีคนจะดึงอยู่มีคนจะดึง
มีมาละ
โอ้ โอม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 
โอ้ทำไมรู้สึกยากขึ้นวะ
ดาวยังไม่โดนเสาขาว
แปด
น่าจะเสกน่าจะมากลางอาณาเขตแถวกูแน่เลย
ปล่อย ลูกสมุนอะ
ปล่อยไปทางไหน
ไปทางบ้านเล็ก
โอ้ยมาเครื่องบ้านใหญ่
เอาเหี้ยคนนึงบอกบ้านใหญ่คนนึงบอกบ้านเล็ก
บ้านใหญ่มากลาง
ว่า
เชื่อใครเนี่ย
ละมากลางอาณาเขตบ้านใหญ่
บ้านใหญ่ก็ได้
เชื่อใครเนี่ย
บ้านใหญ่กูเห็นกระตาบ้านใหญ่
ช่วยกันเอาเดอร์ ช่วยกันเอาเดอร์ผมไม่ได้ไปช่วยเด้อ
<laughs> มันอยู่บ้านใหญ่อ่ะ มันวนอยู่บ้านใหญ่
มันแคมป์มาดิ ไม่ละมั้งน่าจะไปเลยอะไปเลยไปเลย
เฮ้ยอะไรคือเห็นเพื่อนลอยมา ใครเนี่ย
เฮ้ยมันกลับมา
มาแล้วเหรอ
ชิบหายแล้ว ไอ้เชี่ยมันเอามันซ้ำเลย
เฮ้ยมันซ้ำนี่ตาแน่
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวสับ
เออ
ตาแน่นี่ตาแน่
เฮ้ยไม่ทัน
ยัง
เจอเอาไงดีวะ เฮ้ยมันมันเสกลูกน้อง แบบกูเลย
ไม่ไล่แล้วนะไม่ไล่แล้วไม่ไล่แล้ว
มันมันวนลบเหลืองอยู่มันวนลบเหลืองอยู่
สองเครื่องดาว โอ้ดับแล้วปะเนี่ย
โอ้ ยเจ็บแล้วเนี่ย
เนี่ยทำไมมันมาเข้าวาร์ปมา
<laughs> มันตามเข้าไปหรือเปล่า จะตายอยู่
เอามันกลับเขามันกลับออกไปแล้วมันกลับออกไปแล้ว
อ่า
มันมาดิเห็นนะ
นี่แล้วกูโดนเจ็บแล้วไง
ตายอยู่แล้วแล้วเข้าไป
เอ้ ย
จะตายอยู่แล้วยังเข้าไป
เออแหละแล้วอย่างแล้วกรณีนี้คือแลก
กลับมาควันแน่
แล้วกรณีนี้คือแลกเลือดไม่ได้ด้วยนะ
จะเข้าไปแล้วตายอะไรอยู่ตรงกลาง
ก็ตอนแรกมันไม่ได้ตามพี่อ่ะ โห
ไม่มันมันคือสัญลักษณ์เตือนอยู่แล้วไงถ้าเข้าไป
หรอ
killer รู้อยู่แล้วโว้ย เชี่ยวเห็นกู กูไม่ไล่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 มันเห็นแต่ไม่ไล่
เอาลูกน้องไปหาเพื่อนบ้านใหญ่
อยู่บ้านใหญ่
สามแต่บอกไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปเองมาเลยปะ
อยู่บ้านเล็ก
มามามา
มีกล่องให้กูเลยวะ
ไหนไม่ไหน อยู่ในบ้านเล็กเนี่ย
อยู่ข้างหน้าเลย
มามา เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เห็น
มีเครื่องสองเครื่องติดกันนะบ้านใหญ่กับเนิน โซนอะ
บ้านใหญ่เนินแล้วก็ถัดจากเนินไปอีก
โอ้ตัวนี้มันโซนง่ายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
มีสามเครื่องที่ติดกัน
รถเหลืองอะ
ตัวนี้มันโซนง่ายอยู่แล้ว
ทำอะไรไม่ได้ละทำอะไรไม่ได้ละกูต้องเอาเครื่องขวาล่างให้เสร็จว่ะ เออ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 
โอ้มันเฝ้าเลยมันเฝ้าเลยมันไปเครื่องนู้นแล้ว
เออ
โอ้ยมันเสกอาณาเขตมันกลางอาณาเขตอ่ะ
แย่
เห็นมึงน่าจะไล่มึงเลยแหละ
ไล่เลย
ก็โดดเข้าบ้านใหญ่ได้ไหมแลกเลือด
ไม่ไม่ไม่ปั่นเลยปั่นเลย
ได้อยู่เนี่ย
เฮ้ยอะไร มันหลงอะไรของมันกูฉี่ออกมาแล้วเพื่อนมันยังวนอยู่บ้านเล็กกับใครอยู่บ้านเล็ก ไปซ้ำเครื่องกูขวาล่างขวาล่างมันเลยรถนั่น
แข็งได้ อยู่ไหนวะ
ฟางโคตรใหญ่อะ
อยู่รถเหลือง
เห็นละ กระโดดได้ไหม
ตายอ่ะโอ้โหลงไม้
<laughs> ไอ้
ไม่ได้อยู่ดี
โอ้มึงน่า
โอ้โหมันไม่ตีว่ะไอ้เหี้ยเออ
มึงน่าจะมา มึงน่าจะมาทางไม้แล้วพับไปเลยเมื่อกี้มันอื่นเลย มันอื่นเลย
ติดตัวเลย
เมื่อกี้น่าจะมาทางเดียวกับกูเลยแล้วพับไม้เลย สวิตช์ไป
เครื่องเสร็จอยู่
น่าจะเสร็จเพราะกูสวิตช์เครื่องนี้ไปละ โอเคเพื่อนบ๊ายบายนะ
เพื่อนโดน
ไอ้เชี่ยเอ้ยเพื่อนอยา
ลูกอีก
อยา
ทันเหรอ
ปึ้ม
โอ้โหมันมีลูกน้อยเออคิดว่าทันไหมล่ะ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะ
โอ้ยไม่ทันโอ้ยไกลเกินเสกลูกน้องไม่ทันหรอก
มันน่าจะเอาลูกน้องไปอีกประตูแล้วส่งนี้เอ้ยไม่ใช่
<laughs> แน่จริงก็มาดิ <laughs> กูกลัวมีลูกน้องแล้วมันกั้นประตูเฮียไม่เอาดีกว่า กูเข็ดแล้วกูเข็ดแล้วกูเคยโดนมาแล้ว ทิ้งกูอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย โอ้ยไม่มีโอเค โอ้แต่จังหวะเมื่อกี้อะ มันมันมึนเลยมันเอ๋อเลย มันก็
วิ่งติดตัว
ไม่เดินยึกยักยึกยักเอ้าทำไมไม่อุ้มวะ